สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูบัตเตอร์เค้กนะคะ เป็นบัตเตอร์เค้กส้มค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำส้มนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ นำมาขูดเอาเฉพาะผิวค่ะ ส้มวันนี้ใช้เป็นส้มนาเวลนะคะ เอซื้อมาจากแมคโครเนาะ เนี่ยค่ะ ขูดเอาเฉพาะส่วนของผิวนะคะ อย่าให้ เอ่อ โดนผิวด้านในที่เขาเป็นขาวๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะขมเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเนยสดรสจืด เก้าสิบ กรัม ใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม แล้วก็ผิวส้มที่เราขูดเอาไว้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตีนะคะ ใช้สปีดปานกลางค่ะ ตีให้เขาขึ้นฟูเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาฟูเนียนประมาณนี้นะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่ไข่ไปค่ะ อันวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ทั้งหมดสองฟองค่ะ ทยอยใส่สลับกับการตีผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ใบที่สองลงไปค่ะ เราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตีให้เขาเนียนตามภาพเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักส่วนนี้ไว้ก่อน มาดูในส่วนของแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ เก้าสิบ กรัมค่ะ ผสมกับผงฟู หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยร่อนแป้งลงในชามผสมค่ะ เราร่อนสัก สองถึงสาม รอบนะคะ ค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เป็นพายซิลิโคนค่ะ ค่อยๆตะล่อมเขาให้เข้ากันค่ะ ไม่ให้เห็นเม็ดแป้งเป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ ค่ะ หลังจากที่ร่อนแป้งรอบแรก เอ่อ ตะล่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งรอบที่สองลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเราจะไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆแล้วเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำส้มลงไป ห้าสิบห้า มิลลิลิตรค่ะ น้ำส้มก็ประมาณครึ่งลูกจากที่เราขูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ คนให้เขาเนียนเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ เอ่อ แบตเตอร์นะคะ ลงในพิมพ์โลฟค่ะ จะใส่เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเคาะพิมพ์นิดหน่อยนะคะ นำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เตานะคะ อบเสร็จสุกออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ พักเขาไว้ให้เย็นนะคะ ถ้าจะให้อร่อยบัตเตอร์เค้กเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นเนาะ กินเย็นๆจะอร่อยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะ ก็จะได้บัตเตอร์เค้กหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อด้านในนะคะ เนียนตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูบัตเตอร์เค้กส้มนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยาก ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ